ตัวใดก็ให้ซื้อไว้แน่
ห้าห้าเก้าปีปีนั้นพ่อถือสามตัวบ่เด้ปีอัน
ปีใด
หกหนึ่งนั่น
อ๋อ
ห้าห้าเก้านั่น
ห้าห้าเก้า
เออมันออกกันช่วงมันเดือนกุมภามีนาไปพุ่นล่ะ
ปีก่อน
ปีสี่โอ้ปีหกหนึ่งพ่อจำได้ว่าปีหกหนึ่งมัน
สองสอง อ๋อหกหนึ่ง ปีหกหนึ่ง
ห้าห้าเก้านั่น
อ๋อแตกสามตัว
แตกสามตัวเด้งวดนั่น
ปีนี้พ่อก็เลยว่าให้เอาไว้คือ
ตัวนี้
ห้าห้าเก้านี่บ่
ห้าห้าเก้าก็เป็นตัวรองซะ
อืม ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ มาหอดมาถึงคุณพ่ออุดม พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่ออุดมนะคะเอ้าอยู่กับไผนี่
เมียเราไปพ่อ
เอาแม่เราไปใส่
พ่อพยายาม
โอ้ ค่ะยังไงพ่ออันยามาทางพี่แจงแจง
แต่ว่าอั่น
ทางนี้แจงแจงโอเค
ก็ฝันล่ะวะฝัน
นี่ละแจ้งแล้ว
ฝันอยู่ฝันยามใดก็ตีงวดนั้นก็ฝันเห็นคนซื้อรวยก็ว่างวดมันออกสี่สามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็สี่สิบสองสี่สามปีหนีจากกันขนาดสี่เที่ยวเนาะ
ค่ะ อืม อืม
มีแต่ว่าสี่สิบกว่าปีสี่สิบกว่าปีคือ
<laughs> ค่ะ
บัดนี้มางวดวันหนึ่งก็น้องแมวพ่อตีคันมันตีเอาหลายๆจักสองคู่ก็สิถูกอยู่เดะ
หมดก่อนเขาตีจะครูพ่อ
มัน มันก็หนึ่งสองห้าโอ้หนึ่งสองสามเนาะ
แมนเอาหนึ่งสองสามแมน
สองกับสามมันก็เป็นห้าพอตีซั่นเด้ห่าลางเที่ยน่ะ
ค่ะ
ถ้าห้าหนึ่งตรงๆเลยเด้อนั่น
ค่ะ
ตีตีตีไปอีกกันตัวหนึ่งก็ได้แค่สามสามเท่านั้น
ค่ะ
กับหนึ่งสามหนึ่งสองไปกันเลยโอ้เสียดายอยู่
อืม เสียดายบ่ตีบ่รัดกลุ่มเนาะ
มันมันเคยเป็นอยู่เดะ
เพราะฉะนั้นต้องตีไม้ได้บ่านี่ตีไม้ให้ เอฟ ซีเบิ่งก็ดู
คัน คันมันบ่เกินสิบไปนั่นเราตีใส่กันได้เดะ
ค่ะ
คันสมมุติว่าเลขกัน
อ๋อ
มีสองมีสามมี
แสดงว่าลืมตีแม่นบ่นี่ที่เว้านะ
สี่มีหยัง
<laughs>
โอ้ยพอมันตีทีหลังมันก็ถูกอยู่เดะล่ะ
ค่ะ
ซื้อห้าหนึ่งห้าสอง
เอาพ่อถือพ่อซื้อบ่ได้บ่
ซื้อก็พอมัน่
แน คือบ่บอก
แต่ว่าบ่ได้ตี เอฟ ซี อยู่ว่า
เอฟ ซี แน่
เพราะว่ามันเคยตีจั่งซั้นอยู่เดะ
ค่ะ
โอ้ยห้าหนึ่งตรงๆว่ะ
อืม อื ม
แต่ว่าเลขมื้อหนึ่งนั่นพ่อฝันว่า รถมันมีรถคันหนึ่งอยู่บ้าน
หมวดไม่บ่นี่
งวดใหม่นี่งวดที่มานี่
ฝันแล้ว
ฝันฝันว่าแล่นแล่นมาแต่ทางสมเด็จพู้นล่ะ
ฝัน ค่ะ
แต่ว่ามีข้าวนำเดะ
ค่ะ
คล้ายๆว่าสิเอาข้าวมาสีนี่แหม
ค่ะ
บัดนี้ แล่นมาแล่นมาก็ถอยมาถอยถอยมาแต่ว่าบ่ตรงบัดนี้แล่นขึ้นไปอีก
อืม
เลยถอยมา ถอยมาหน้าโรงสีน่ะ แต่ว่าบ่ได้เอาข้าวลงเดะ
ถอยมาจอดอยู่หน้าโรงสี
เออมันถอยมันจอดอยู่หน้าโรงสีบัดนี้
ค่ะ
บัดนี้ ว่ามันเจ้าของแก่นั่นลง มันเป็นคนอื่นบัด
ค่ะ
แต่ว่ารถรถไอ้ตาเซียนอยู่
อืม
แก่นักเรียนอยู่แต่ว่า มีข้าวปรากฏว่ามีข้าวอยู่ทางนั้น
มีนักเรียนบ่บัดนี้
บ่มีไผ
บ่มีไผมีแต่เขา
มีแต่ข้าวอยู่ทางนั้นบัดนี้ ถอยมาแล้ว บัดนี้พ่อว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิพ้อรถน้อตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเนาะ จั่งใดพ้อรถแก่เนาะว่าก็เลยเลยไปเดะ
อยาก อยากรู้ทะเบียนบ่พ่อ
ไปบัดนี้ เออ ไปก็เหลียวเบิ่งเรือนแกก็บ่เห็น
ค่ะ
บัดนี้ เลยไปจอดอยู่ร้านค้า ก็เลยเว้าเว้าให้อั่น ยายนั่นฟังโอ้ฝันเมื่อคืนฝันเห็นรถตาเซียนซั้นดอก
ค่ะ
พอดีพ่อแงกไปก็เห็นแกแล่นแท้แล่มาบัดนี้ ห้าห้าเก้าหนึ่งแหม
ห้าห้าเก้าหนึ่ง
เออ เลข
อืม
เลขรถแกนั่น
ห้าห้าเก้าหนึ่งพี่น้อง
นั่นล่ะเพราะว่าคัน คันมันสิเป็นสามตัวมันก็ต้องห้าห้าเก้าหรือ แต่ว่าพ่อพ่อแต่แค่ตัวสุดท้ายมันนั่น หนึ่งเก้าห้าห้าเก้าหนึ่งนี่แหม
ห้าห้าเก้า
ถ้า ถ้าตีเป็นสองตัวก็ เก้าห้ากับเก้าหนึ่งซี้แหม
อืม
เก้า เก้าหนึ่งกับ เก้าห้าจั่งซี้แหม
ค่ะ
บัดนี้คืนสองมาบัดนี้ คืนสองมาพ่อก้อขาขึ้นจั่งซี้บัดปรากฏว่าลงในในหนองน้ำเดะ นี่พ้อกันส่ำนี้ล่ะนี่นี่
ค่ะ
บาดนี้ ย้านบัดนี้ปลิงกัดแหม กัดขากัดท้องนี่แหม
ปิงกัดขาอีก
แม่นบัดนี้พ่อก็เลย ดึงออก
ดึงปิงออก
ดึงออกแต่ว่าหั้น คือจั่งว่าสองสามตัวไปจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเลขในใจพ่อก็คิดไว้อยู่ คันมัน
ว่า
เป็นมันสิบ่เป็นลางบ่บาดนี้
อ๋อ หมายความว่ามันจับอยู่ขา ก็เลยคิดว่าตัวเลขนี่จะเป็นเลขล่าง
แม่นมันบ่ได้จับถุงแหม
ปิงนี่แมันบ่พอ
แม่นเพราะว่ามีแปด
ปิงเป็นแปด <laughs> แปดเนาะ
ย้านแปดแปดแน่นอนเลย ก็สิตีปลิงมันปลิงตัวบ่ใหญ่สิตีแปดหนึ่งไปจั่งซี้แหม
ค่ะ ส่วนมากเขาเจ้าก็ตีแปดเบิดเด้เนาะค่ะ ปิง
เออแปดหนึ่งแล้วก็
ขานี่เป็นหนึ่งบ่พ่อ
แม่น
อืมตีคือกันคือกันนะ
แปดหนึ่งแปดสองไปจั่งซี้แหมเพราะว่ามันมันก็บ่ได้ยำนับจำนวนตัวมัน
ค่ะ
ก็มือนำก็สิแปดห้าไปจั่งซี้นะ
อ๋อก็สิเลยมา ปิงนี่เป็นแปดแน่นอน ขานี่เป็นหนึ่ง
เพราะว่า
มือนี่เป็นห้า
โดนแล้วเด้จนลืมข่าวจะว่าจักปีเด้ <chuckles> ฝันไว้ติงกันบ่เคยฝันอีกจักเที่ยจั่งใดยังมาฝันต่ออยู่
ค่ะ แสดงว่าแปดหนึ่งแปดห้าสิบ่ค่ะ
พ่อว่าจั่งซั้นแหล้ว
หรือว่าแปดหนึ่งห้าไม่จังไหนถ้ามันรางมันต้องสองตัวได้เนาะ
ถ้าถ้าเป็นลางเป็นพ่ออยากให้ตีสองตัวนี่อยากให้ตีแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าไปจั่งซี้แหม
อ๋อแปดหนึ่งแปดสองแล้วก็แปดห้า
แม่น
ค่ะพี่พอเน้นไปแค่สองตัว
คันบนก็คืออั่นห้าเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าเก้าสามตัว
ห้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งห้าเก้าไปจั่งซี้แหม
แล้วก็หนึ่งห้าเก้าทบน
แม่น
ห้าเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าเก้า
ถ้ามันสิบ่เป็นอั่น ห้าห้าเก้าหรือเก้าห้าห้าไปจั่งซี้
อืม
มีเท่านั้น แต่ว่าก็มั่นใจอันตัวสุดท้ายมันล่ะตัวไอ้หนึ่งเก้าห้าห้าเก้าหนึ่งน่ะ
หนึ่งเก้าห้าห้าเก้าหนึ่ง
แม่น
สามตัวนี้จะมันกว่า
แต่ว่าบัดนี้บัดคนลงน่ะมันมีสองคนบัดลงรถนั่น
ค่ะ
หรือมันสิหรือมันสิแยกออกจากกันเป็นสองตัวบ่ซั้นเดะเพราะว่า
อ๋อลง
เลขรถนั่นหรือสิเป็นเก้าหนึ่งหรือเก้าห้าไปจั่งซี้บ่ซั้นเดะ
ก็ให้ เอฟซี กับผู้ใดที่ฟังกับเธออยากตัดสองตัวก็ให้ตัดสองตัวได้เนาะพ่อเพราะว่ามันก็บ่แน่นอนเด้บางเทื่อมันก็ออกตัวตัดเนาะ
แม่น เพราะว่า บัดนั้น รถจอดแล้วมีคนสองคน
ค่ะ
ผู้หนึ่งลงข้างนี้แต่ว่าผู้ผู้ขับจักมันลงบ่ลงก็บ่ได้
เห็นแต่ว่ามีคนน่ะอยู่ข้างหลังนี่ลงสองคน
เออหากว่าสองคนอยู่ หากว่าสองคนอยู่
ก็เลยว่าอย่าลืมเอาสองตัวสิบ่พ่อ
อันลืมจะลืมเอาสองตัวนำนะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเลขมันมีเลขรถมันมีอยู่
ทะเบียนรถ
ห้าห้าเก้าหนึ่งแหม
ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าห้าเก้าหนึ่งแหม
ห้าห้าเก้าหนึ่ง
แม่น
ถ้าแม่นสามตัวนี่ห้าห้าเก้าห้าเก้าหนึ่ง
แม่น
แล้วก็ตัดเลนนี่จะมีเก้าหนึ่งเก้าห้า
ครับ
ห้าห้า
ครับ
แม่นบ่
แม่นล่ะอัน
ห้าเก้าพ่อมันบ่
เพราะว่ามันสิ
มันก็ต้องตัดคู่หมดทุกตัวแล้วคันตัดเนาะ
ก็ ก็บ่แน่แต่ว่าที่พ่อตีให้พ่อตีเอาเก้าหนึ่ง
เออ
เก้าห้าจั่งซี้แหม
ค่ะ อีพ่อเอาเก้าหนึ่งเก้าหาพ่อตัดให้แขนแขน <laughs> เจ๊ตังตัดให้เบิดเลย
<chuckles> คันสองตัวเก้าหนึ่งเก้าห้านี่นะ
แต่บ่เขียนเบิดได้พี่น้องเลย ค่ะ
เก้าหนึ่งเก้าห้านี่ล่ะ
อันนี้สองตัวนี่เนาะ
แม่น
คันหลาย เอฟ ซี ผัดชื่อว่าหลายอีก
<chuckles> คันล่างก็คือ แต่ว่ามันก็มือจับเนาะมือจับดึงจั่งซี้แหม
จับ จับดึงปิงออก
แม่น
มือนี่เป็นหาแน่นอน
มันสิแปดห้าหรือแปดหนึ่ง
ปิงนี่เป็นแปด
ไปจั่งซี้นะเดี๋ยวนี้
โอ้
บ่แปดห้าก็แปดหนึ่งไปจั่งซี้น่ะ
ค่ะพ่อ
เพราะมันปีน้อยแหม
พ่อคิดว่ามั่นใจว่าปิงนี่มันต้องมีแปดแม่นบ่
โอ๊ยมันบอกเลยเดะว่ามีแปดแล้วเดะคือบอกหนึ่งแล้วเพราะว่า
<laughs> ค่ะ
ฝันเห็นเรือนหลังนั้น แต่เก่านั่นมันเป็นห้าหกหกห้า
ค่ะ
เรือนห้าเรือนหกเนาะ
อืม
ก็เลยตีได้ส่ำนั้นบัดนี้
เฮือนหาเฮือนหก
มัน มันเป็นเรือนหลังเก่าบัด
อืมหลังเก่าตัวใดบัดนี้
มันเป็นเรือนหลังเก่ามันก็เก้าศูนย์เด้
มันหลอกศูนย์เก่าอะติโอ้ย
เออบ่ได้ตี
บ่ได้เป็นขึ้นสอดปานพุ่นเนาะพ่อเนาะ
เรือนเรือนหลังเก่าเก้าศูนย์ก็
โอ้
เคยตีอยู่เดะล่ะคันพ้อเรือนหลังเก่าเก้าศูนย์
มันเคยออกอยู่ได้แตะกอนที่พ่อเคยตีไอ้เฮือนหลังเก่าเฮือนหลังเก่านี่
เออแต่ว่าเพราะว่าไปไปบ้านเก่าจั่งซี้ก็มันก็เป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเด้ยามใด
จ้ะ สรุปว่าไอ้งวดศูนย์เก้าในเว้าถึกแต่อันบอกเลขหาบ่ถึก <laughs> ฝันถึกอยู่
บอกเลขบ่ถูกบอก บอกถูก บอกถูกแต่ห้า
ค่ะ
เพิ่นว่ามันเป็น
อ่ะสรุปเป็นความฝันของคุณพ่ออุดมนะคะ ฝันว่าปิงจับขา แล้วก็ฝันว่าอ่าทะเบียนรถไอ้นักเรียนของพ่ออีหยังก็
แม่น ของจะเซียน
ฝันเห็นตาเซียนครับ รถนักเรียน
นักเรียนอืมสมเด็จนั่นล่ะ
สมเด็จ
ไปสมเด็จนั่นล่ะ
แก้เขาพร้อม
บัดบัดมาทองศรีนั่นเห็นว่ามีถุงข้าวอยู่เทิงนั้น
อืม
แต่ว่าหั้นบ่ได้เอาข้าวลงเดะ
อืม
หั้นมีแต่คนลงบัดคนลง
ค่ะ
มันมีสองคน แต่ว่ามันสิเข้าสองตัวบ่เพราะว่ามันสิบ่มาพอสามบ่ซั้นเดะ
รถนักเรียนถอยดากเขาเอ่อหน้าโรงสีสงสัยสิเอาเขาเขามาสี
เออมันถอย ถอยดากแหมรึ หรือมันสิเป็นสิบเก้าจั่งซี้บ่มันกลับมาจั่งซี้บ่
อืมบอก
<laughs> มันถอยมาจั่งซี้เดะ
อ๋อก็บ่แน่เนาะข้างหลัง
เออ
อาจจะเนาะพ่อเนาะ
แม่นคันบ่คันบ่เข้าสิบเอ็ดก็สิบเก้าไปจั่งซี้แหม
วันนี้เราก็จะย้ำไปที่ทะเบียนรถ แต่ว่ามันจะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังเท่านั้นล่ะ
จักจั่นล่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆเราถอยได้บาทนี่
เลาเลาถอยมานั่นล่ะนี่
นั่นแหละค่ะ
คันคันแม่นเราตรงตรงเราไปว่าเก้าหนึ่งบ่ล่ะห้า
ค่ะ
ห้าห้าเก้าหนึ่งมันสิมันสิออกห้าเก้าหนึ่งไปจั่งซี้แม่นบ่
เก้าหนึ่งหรือหนึ่งเก้าก็ได้แล้วเนาะ
บัดนี้เราเอาสามตัวเลยเอาหนึ่งหนึ่งเก้าห้ามันกลับมาจั่งซี้
อ๋อ หนึ่งเก้าห้าห้าเก้าหนึ่ง
เออ นั่นล่ะ
โอ้เข้าใจแล้วพ่อ
เอาหนึ่งเก้าห้าไปเลยเพราะว่ามันถอย
อ่ะหนึ่งเก้าห้าย้ำ
แต่ว่า เออทะเบียนรถน่ะมันห้าห้าเก้าหนึ่งแหม
ค่ะ
บัดนี้มันถอยเดะถ้าถอยนี่เราก็ต้องนับแต่หนึ่งมา
เน้นหลัง บอก
เราก็ต้องนับแต่หนึ่งมาหนึ่งเก้าห้านะสามตัว
อ่า อ๋อเข้าใจแล้ว ก็เลยนับแต่ตัวท้ายมา
เออบัดนี้
หนึ่งเก้าห้า
เพราะฉะนั้นคันเราบ่
เน้น
มั่นใจอีหลีก็คือเก้าหนึ่งเก้าห้าถ้าสองตัว
ห้าห้าเด้
ห้าห้าก็เอาไว้
กันไว้เนาะ
เพราะว่ามันบ่ได้นี่ดอกมันบ่ได้
มันจังสิบ่พลาด
มันบ่ได้กลับดอกมันตัวเดียว
<laughs>
มันตัวเดียว
ก็สรุปนะคะ ตัวเลขของพ่ออุดมนะคะสำหรับทะเบียนรถนะคะ ของพ่อเซียนบ่พ่อ
ครับ
ห้าห้าเก้าหนึ่ง
มัน
แต่ว่าพ่อจะย้ำไปที่หนึ่งเก้าห้า
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆทะเบียนรถพี่น้องกับตัดเลนสองตัวน้ำแน่เนาะ
มันบาดนี้พ่อไปเบิ่งอั่นแต่มันออกแต่เก่านั่นมันออกดู๋อยู่เดะหนึ่งเก้าห้าเก้าหนึ่ง
ส่วน ค่ะ อืมไม่ก็ออกดูแล้วเนาะ
มันออกอยู่
ค่ะ
บ่ออกแต่ปีกายนี่เดะ เอาปีก่อนปีนั้นรุ่นมันก็ออก บ่แม่นมันสิมาอีกบ่พ่อว่า
ไหนพ่อบ่แม่นจังใดก็สิบ่มาบ่งวดนี้
นั่นแหล้ว อย่าลืมเด้อ
ฮะ
ตัวนี้
ถ้าแม่นว่าเอาตัวเดียวนี่พ่อสิมักมักตัวใด
หนึ่งเก้าห้า ถ้าสามถ้าสามตัวน่ะหนึ่งเก้าห้าห้าเก้าหนึ่ง
อ๋อเน้นสามตัวนี่เนาะ
นั่นล่ะก็สามตัวพ่อเน้นตัวนี้เลยเดี๋ยวนี้
ค่ะ หมายความว่าสามตัวให้มันได้แล้วเนาะงวดนี้
มันคือจัง บังเอิญแท้ซั่นนี่
แต่ว่ามันเคยออกดูอยู่ได้เก้าหานี่
มันออกกัน
หาเก้าเก้าหา
พ่อเบิ่งเนาะตั้งแต่ปีไหนปีหกสี่หก
ค่ะ
ห้า มันออกศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าอิหยังแหม
ค่ะ
แต่ว่ามันมันสิกลับมาอีกบ่ซั่นเดะพ่อว่า
กันกลับกับสิกลับมางวดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
มันเป็นหยังจั่งอั่น มันเป็นหยังจั่งบ่ไปฝันเห็นรถคันอื่นคือฝันเห็นรถคันนี้น่ะ
อ่ะ ถอย
เห็นแต่เห็นแต่เหลืองไงรถสีเหลืองเนาะ
ค่ะ
แล่นมาแหม อ้าบัดนี้โอ้ตะเกียน มันแต่ไสน้อว่าซั่นแต่บ่ได้บ่ได้ไปจากพี่เดะมาแต่ทางพุ่น
ย้ำไปที่ทะเบียนรถ ค่ะ
แต่ทั้งปีอะ
บัดนี้ก็เลขปิงจับขาย้ำเลขปิงจับขาพ่อ
จับ ตีนจับขานี่พ่อว่า ตีเอาแปรเลยแล้วก็แม่น
เน้นไปล่าง
เออแต่ว่า พ่อมี
สรุปตัวเลขปิง
สามสี่คู่อยู่พ่อของพ่อ
เอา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 เฉพาะเลขปิง เป็นเท่าไหร่เน้นล่าง
แต่พ่อเลขปีนี้
แม่นค่ะ
มันที่แน่พ่อเบิ่งอั่นตามนี่ มัน มันแปดสองกับแปดสามเด้ มี
อ๋อแปดสองแปดสาม
เออ นี่ล่ะอยากให้อยากให้ซื้อที่บัดให้ซื้อ แปด หนึ่งแปดสองแปดสามแปดห้านี่แหม
แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดห้าเน้นไปที่ล่าง
เออ
กับมีเท่านี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่ะย้ำซ้ำนี่แล้วเป็นความฝันของพ่ออุดม
เพราะว่าคันพ่อนี่ก็แปดนี่เอาไว้เลยนะ <laughs> เพราะว่า
อ๋อแปดนี่ยืนไว้เลย
เออแต่ว่าเลขสูตรบ่มีดอกแปดนั่น
อื
บ่มีแปดแต่ว่า
ม
มันก็คือเก้าว่าบ่มีว่าหนึ่งล่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอพ่อว่าเก้าบ่มั่นใจว่ามันสิมีมันมันก็ยังมาได้
อืม วันนี้มาแท้ๆแปด
ผู้ลางคนยังว่าเอาถิ่มลงสร้างศูนย์เก้า
<laughs> ออกเซย
<laughs> ถิ่มลงสร้างศูนย์เก้าเก้าศูนย์ว่าซั่น
ค่ะ
โอ๊ยมันคนละปีเนาะ
อืม
ปี ปีกายนี่มันก็ปีหกเจ็ดมันบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็ออกไปสามงวดแล้วมันบ่มา
อืม
บัดนี้มันวันที่สองมันเป็นปีใหม่เด้
มันถัดมาปีใหม่บานนี่
มันมาได้เด้บัดนี้มันศูนย์เก้า
อ๋อ อาจจะได้มื้อนี้ก็เป็นความฝันของคุณพ่ออุดมนะคะขอบคุณเอฟซีแล้วก็พ่ออุดมได้หลายนะคะที่แบ่งปันความฝันจะได้ให้
แล้วคันนั้นพ่อบ่ได้เฮ็ดงานหลาย ก็ลองเบิ่งค่าค่ามันนั่นเข้ากัน
ค่ะ ให้ เอฟซีลองเบิ่งเนาะ
ถ้าพ่อฝันน่ะ
ค่ะ
ถ้าฝันมันก็ คันตีจักสองสามคู่มันสิเข้าอยู่เดะอั่นเขียนฝันเนียนๆก็ได้
ค่ะ ค่ะพ่อ
มันหักตีสรุปไวโพด <laughs> เอาห้าหกหกห้าตัวเดียวโพด
<laughs> ค่ะ อ่ะขอบคุณพ่อหลายๆค่ะ
ครับ
สุขๆมันๆสุขุสุขคนย้ำเป็นแนวทางใส่สติใส่
กะเจีย ปีใหม่กะเจียมีโชคแหม
วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เพราะว่ามัน มันก็ความฝันอยากมาแหน่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ